Dan gaan we even lunchen en dan gaan ik met mijn vrienden naar de kinderboerderij.
Nou, eet smakelijk. ชิมดู อร่อยไหม
Oké.
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> ไปดูมาม่าก่อนค่ะ ต้มไปนานแล้ว บ๊ายบาย Ja.
Dus gelukkig bij de outro zei ik nog wel iets over de noedelsoep, anders lag het er morgen nog.
Nou. ก็เดินมารับน้องนะคะทุกคน จูงจักรยานเดินมากับเพื่อนนะคะ Hallo! Zijn jullie lekker aan het wandelen met de fiets? <laughs>
Jij ook, om naar snoep te gaan.
Oh, ijsje halen.
Ja, dus ik ga even geld meenemen.
Oké, nou, ga maar gauw eten.
Doei Fan.
Tot straks.
Tot zo. Tot zo.
Doei. Ga maar zo fietsen. Mama gaat die kant op. Ik heb deze nieuw meegenomen. Dat is volgens mij deze de juiste. Ga proberen met deze of je dat doen. Over hier in het puntje. ค่ะเดี๋ยวก็จะมาทำอาหารเที่ยงให้น้องแบบง่ายๆนะคะ ก็ขนมปังแล้วก็ทากับอันนี้นะคะ ว่าวันก่อนเราไปทานกันที่ ร้านตุรกีนะคะ ร้านอาหารตุรกีแล้วน้องชอบมากค่ะ ก็เลย ซื้อมากินบ้างนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทากับอันนี้นะคะ น้องก็ไม่เอาขอบนะคะเนี่ยค่ะ ต้องเอาขอบออกหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าซอส นี่ค่ะ มูฮัมมัสราค่ะ เดี๋ยวลองชิมดู เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทาไปเลยค่ะ แบ่งครึ่ง เรียบร้อยค่ะ Alsjeblieft.
Dankjewel.
ค่ะเดี๋ยวก็จะมาทานข้าวเที่ยงพร้อมกับน้องนะคะ ก็กิน ง่ายๆนะคะข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ก็ไม่ใช่ค่ะแจ่วปลาร้าค่ะไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่ว อ่ะ Hoe was jouw school?
Leuk.
Ja, wat heb je allemaal gedaan? Wat heb je allemaal gedaan?
Rekenen, takenkaart,
Ja?
buitenspelen, fruitpauze.
Moeilijk?
Nee, best makkelijk eigenlijk.
Makkelijk? Ga jij zo straks met de klasgenoten ijsje eten?
Ja, we gaan naar de kinderboerderij Snoek.
Oh, lekker. เดี๋ยวน้องจะไป กินไอติมกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าร้านไอติมก็อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ เป็นฟาร์มแล้วก็เป็น homemade ไอศครีมนะคะ <laughs> น้องเพิ่งกลับมาจากไปกินไอศครีมกับเพื่อนๆนะคะ
Ben thuis.
Hallo, ben jij thuis?
Ja.
<laughs> En? Hoe was het?
Heel leuk.
Ja?
We zijn helemaal bij school bij het shortveldje geweest waar bijna de helft van de klas samenkwam.
Wauw, leuk zeg. วันนี้อากาศดีค่ะทุกคนก็ 17 องศานะคะ ก็ปล่อยให้เด็กๆไปเล่นข้างนอกกันค่ะทุกคน Nou, ga even wat drinken dan. Nu?
Ja.
Oké. เอา
Ja? Vader aan de plantjes geven. Oké.
รดต้นไม้ที่ริมระเบียงนะคะทุกคน เลิกเรียนแล้วก็ใช้งานเด็กบ้างนะคะ แต่น้องชอบนะคะ ทำแบบนี้ En alles al?
Nee, ik heb nog een beetje water. Maar ik heb hier nog twee.
ตั้งเป็นกำลังใจให้น้องค่ะทุกคน เพราะว่าสวนนิดเดียวนะคะ เพราะว่ามัน อยู่ที่ระเบียงนะคะ ก็มีต้นไม้ไม่เยอะค่ะทุกคน แล้วน้องก็ชอบทำด้วยนะคะ ก็แม่นั่งเป็นกำลังใจค่ะทุกคน
Mijn mama dus een beetje zegt van, dus ik ben aan het tuinieren en ik vind het ook gewoon heel leuk om dat te doen.
ที่ฮอลแลนด์ก็อากาศเริ่มดีแล้วค่ะทุกคน หัวแม่ยุ่งมาก เพิ่งงีบไปนะคะ เมื่อกี้น้องไปเล่นข้างนอกก็แอบงีบไปนะคะ ก็ ตอนนี้ อากาศดี2วันแล้วค่ะทุกคน 17-16 องศานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เริ่มเข้า ฤดูใบไม้ผลิอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ Lekker weer toch? Heb je ook lekker gespeeld daar buiten?
Zonder jas.
Zonder jas? Zo, wauw.
Het was de tweede keer dat we naar Snoek zijn geweest.
อ๋อใช่ค่ะ ก็นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่น้องไปกับเพื่อนๆนะคะ ก็เปิ้ลกับป๊าป๊าก็อนุญาตให้น้องไปเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็ไปใช้เงินเองได้นะคะ
Tadaa!
ไหน <laughs> ไปใช้เงินเองได้นะคะ ก็ให้น้องได้เรียนรู้นะคะ ทุกคนในการใช้เงินนะคะ แล้วก็จ่ายตังค์เองนะคะ แต่ว่าร้านไอติมก็ไม่ได้อยู่ไกลนะคะ ทุกคนอยู่ใกล้ๆค่ะ ก็เลยไม่เป็นห่วงสักเท่าไหร่ค่ะ ทุกคน แล้วเด็กที่ว่าอยู่ในห้องเดียวกันเพื่อนๆก็อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยค่ะ ทุกคนก็และพ่อแม่ก็รู้จักกันนะคะ ก็เลยไม่เป็นห่วงสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ให้นาฬิกาน้องไปนะคะ Waar is jouw horloge? Heb je afgehaald?
Ja.
อ๋อก็ให้นาฬิกาแบบGPS ไปนะคะ ก็สามารถเห็นน้องได้ว่าน้องทำอะไรอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะเห็นน้องนะคะว่าน้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะใช้นาฬิกาในการติดตามเอานี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็คือก็สะดวกนะคะสำหรับพ่อแม่ที่เป็นห่วงลูกนะคะ ก็สามารถติดตามได้แล้วก็อยู่เป็นแอปพลิเคชันอยู่ในโทรศัพท์ของพ่อแม่จะเห็นว่าน้องอยู่ไหนบ้างนะคะ
En ja. En wat mama dus zei, dat dit dus mijn horloge is. En dan kunnen papa en mama allebei zien op hun telefoon waar ik ben.
Ja.
Een soort van GPS-tracker.
Ja. แล้วก็สามารถโทรแบบโทรได้นะคะ แล้วก็โทรแบบเห็นหน้าได้นะคะ ก็สะดวกดีค่ะแบบนี้
Nou, ik ga nu nog even verder met tuinieren. En zo meteen ga ik even een noedelsoepje eten. En
โอ้ยใช่ค่ะ ต้มมาม่าไว้ในบ้าน
ja, en even avondeten ook natuurlijk. En dan even dus me klaarmaken voor de nacht.
ทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะคะ ก็เป็นหนึ่งวันของลูกสาวกับคุณแม่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณพ่อก็จะไม่ค่อยได้อยู่ในวิดีโอสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทำงานเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์และกดติดตาม
ให้ช่อง
Selena and Family
ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Bye bye! En vonden jullie deze video leuk? Geef dan een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal onder deze video. En tot de volgende keer. Doei! En nu eventjes snel mijn noedelsoep eten.
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
Ah!
<laughs> ไปดูมาม่าก่อนค่ะ ต้มไปนานแล้ว บ๊ายบายค่ะ มาม่าของพวกเราค่ะ เละแล้วค่ะทุกคน อุ้ย มาม่าค่ะ
Uh-oh. Jongens en meiden, ik denk dat er iets niet heel goed is gegaan.
<laughs> นี่ค่ะทุกคน ก็เมื่อกี้ต้องปิดไฟนะคะ แล้วก็มาเติมเครื่องปรุงค่ะ เส้นมันก็จะอืดๆสักหน่อยนะคะ ตอนนี้
Ja, mama is dus vergeten het vuur uit te zetten.
<laughs> ลืมเลยค่ะ ไปยืนถ่ายคลิปอยู่ที่ระเบียงนะคะ Eet smakelijk.
Eet smakelijk, hoop ik.
Doei.